เอาละครับ ตอนนี้นะครับ นักมวยก็ กำลังฟังกติกา ของกรรมการอยู่นะครับ นักมวยทั้งสองฝ่ายนะครับได้จดจ้องจ้องกันอยู่นะครับตอนนี้ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินต่อยกันไปต่อยกันไปฝ่ายแดงกำลังต่อยอยู่นะครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินกำลังต้องต่อยังไงออกหมัดต่อยไปทั้งสองคนทำหมัดกันอยู่ทั้งคนทั้งต่อยเวียงหมัดกันไปต่อยหน้าต่อยต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาลื่นนะตอนนี้ลื่นเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น คนกติกาอยู่นะครับนักมวยทั้งสองคนยังจ้องจ้องกันอยู่นะครับตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะครับว่ากรรมการว่าจะให้คะแนนใครเพราะมวยคู่นี้ไม่มีคะแนนไม่แดงต้องการต่อยซ้ายอย่าตามอย่าตามไม่เอาไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ฝ่ายแดงกำลังคุณตัวถอยฝ่ายเหลืองกำลังเดินมาเข้ามาฝ่ายแดงฝ่ายเหลืองต่อยฝ่ายแดง แยกออกนะครับต้องแยกออกก่อนฝั่งกรรมการนะครับ ยกไปนะครับ นะ2 นาทีนะครับ3 นาทีนะครับอยู่บนเวทีมา3 ชั่วโมงนะฝ่ายแดงยัดขวาเข้าไปต้องฝ่ายแดงต่อยตัวลงอีกนะครับฝ่ายแดงต้องพลิกนะครับฝ่ายเหลืองถอยหลังจากออกไป หลังจากออกไปนะครับตอนนี้กำลังต้องไปอยู่นะครับออกมาทุกคนทำไว้ฝ่ายแดงต้องทำไปไว้ก่อน เอาแยก ไม่ติดตามนะครับ นะครับ3 นาทีนะครับนักมวยเวทีเหมือน3 ชั่วโมงครับนะ นักมวยทั้งคู่ตอนนี้ฝ่ายเหลืองเดินสื่อสารเข้าไปเอาหมัดกันหน้าไว้ฝ่ายแดงก็จะตกต้องไปยังแต่หมัดกันอยู่เอาไป เอามาทางนะครับวันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไหวไหมครับ ไหวนะ อ๋อได้แค่8นะครับได้แค่8อ้าวหมดยกพอดี